เรามาเปิดรายการกันหน้าบ้านแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยมีความพิเศษก็คือจริงๆอ่ะเขาส่ง Food Support เรามาให้เกือบทุก EP เลยเนี่ยนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็คือมาแบบว่ายิ่งใหญ่หน่อย ซึ่งมาเป็นรถแบบน่ารักมากทุกคนอยู่นะคะ
แฟนคลับเราน่ารักเนาะ
สุดๆ
แฟนคลับปกติทำอย่างนี้ให้ตลอดปะ
ตลอดนะเวลาที่เราแบบไปสตูนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คือเขาอ่ะจะไม่ได้เหมือนแบบว่า support แค่เรา เขาก็จะมีแบบให้ทีมงานที่เราไปทำงานแต่ละที่ด้วย ซึ่งถือว่าเป็นการใส่ใจมากๆโอ้ยลืมบอกว่ามาจากบ้านอิงฟ้า Official Fan นะคะ ขอบคุณนะจ๊ะ
สวยเนาะผู้หญิงในรูปอ่ะ
หนูไงแม่ หนูเอง
วันนี้คิดว่าจะเจอใครจ๋า
ไม่รู้พูดตรง เพราะว่าไม่เคยใบ้ไม่เคยหลุดอะไรเลยอะ
งั้นขอให้เขา
เฮ้ย
ออกมาจากบนรถได้เลยจ้า
จริงไหมเนี่ย
ไม่มี
ตกใจ
อ่ะมาถึงสิ่งที่เราต้องทำตลอด คิดว่า ผู้ชายหรือผู้หญิงจะมาหาเรา
ถ้าให้เดาผู้ชายก็ต้องสลับแหละเพราะ EP ที่แล้วเป็นผู้หญิงไง ใช่ไหมล่ะ
ชื่อของแขกอยู่ตรงนี้แหละ
ถามจริง
จริง
โคมไฟเหรอ
ใครชื่อโคม
<laughs> หนังสือ บุ๊กอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
บุ๊กหรอ บุ๊กไหนนะ
บุ๊กโกะ
บุ๊ก
รอบๆเหรอ
เมื่อกี้เดินออกไปข้างหน้าตอนต้นรายการก็เจอเขาไปแล้วนะ
หรือว่าพี่เท่ง
พอไหม พี่เท่งเกี่ยวอะไรกับรถเกี่ยวไหน
<laughs> น้ำหวานเหรอ น้ำเชื่อมเงี้ยเหรอ โซดาปะ ทำไมมีคนกรีดล่ะ <laughs> เนี่ยทำให้ตื่นเต้นอีกแล้ว มาแล้วเหรอ ทำไมทุกคนเงียบอ่ะ <laughs> อยู่ข้างหลังหนูเหรอ
Hello อิงฟ้า
เฮ้ย อีกรอบได้ไหมอีกรอบได้ไหมอีกรอบได้ไหม
Hello อิงฟ้า
เสียงคุ้นๆน่ะ
เสียงเหมือนน้องนายนภัส
บ้า ขออีกรอบได้ไหมคะ
Hello อิงฟ้า
หนูรู้จักเขาปะ
เขาเกรงแล้วตอนนี้
เคยเจอกันไหมคะ
น่าจะไม่เคยเจอ
ใครวะ
แต่เคยไปร่วมเวทีที่เกี่ยวข้องกับสังกัด
ถ้าพร้อมแล้ว
หนึ่ง สอง สาม
ไอติมครับจากพรรคก้าวไกลครับ
แล้วทำไมไม่ให้เราใส่สีส้ม เมื่อกี้ นึกในใจนะ ขอโทษนะ ชิบหายแล้วก็จะถามอะไรวะเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไม่ต้องไหว้ก็ได้ครับเราน่าจะรุ่นใกล้ๆกันผมอายุ30
สวัสดีค่ะ อ๋อ28ค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ได้โอเคครับ ขออนุญาตถอดสูทนะครับ
โอ้โหแม่แล้วก็ไม่บอกว่าให้เก็บสีส้มไว้ถ่าย ให้แนะนำตัวอีกรอบนึงละกันนะคะ
อ่า ผมพลิตวัชรศิลป์นะครับชื่อเล่นชื่อไอติมก็เป็นผู้จัดการการสื่อสารและการรณรงค์นโยบายของพรรคก้าวไกลสำหรับการเลือกตั้งที่ผ่านมาแล้วก็เพิ่งได้รับการเลือกตั้งเป็นว่าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ค่ะ แล้วรอบข้างนี้มีไอติมตรงไหนอะแม่ โอ้โห
อ๋อ
ถือว่าเป็นนักการเมืองที่หน้าตาดีเลยอะ
เป็นไงเชิญ
แม้กระทั่งเวลาเขาพูดอะเนาะมันก็จะดูมีความเป็นแบบว่าเป็นนักการเมืองเลยอะไรเงี้ยซึ่ง feel หนูตอนเนี้ยเก่งกีเด็กมากบอกตรง
ทำยังไงดีทำยังไงดี
นี่ไงบอกว่าให้บอกก่อนสักหน่อยนึงเราจะได้เตรียมคำถามมาอะไรเงี้ยไม่มีจริงๆนะรายการไม่มีหลุดเลยจริงๆนี่น่าจะเป็นครั้งแรกเลยที่เราได้เจอกันในระยะเผาขนระยะใกล้ชิดขนาดนี้ตื่นเต้นไหมคะตอนนี้
อืม อ่า ก็ยินดีที่ได้มาแลกเปลี่ยนก็ความจริงตั้งแต่ไปเวทีมิสแกรนด์มาต้องบอกว่าผมไม่ได้เป็นคนที่ติดตามเวทีนางงามมากเนาะ
ค่ะ
หลังจากได้ยินคำถามต่างๆผมผ่านดีเบตเลือกตั้งมาไม่รู้กี่สำนักนะต้องบอกว่าเวทีมิสแกรนด์เป็นเวทีที่โดนคำถามที่ยากที่สุดเวทีหนึ่งเลย
ใช่
ถ้าให้แบบว่าให้คะแนนตัวเองเต็ม10ว่าตัวเองแบบติดตามสนใจการเมืองแค่ไหน
เอายอมรับตรงๆเลยว่าก่อนหน้าที่เราจะเข้าสู่วงการเต็มรูปแบบอะเรามีความรู้สึกว่าคือวัยเด็กแหละ
อืม
ยังไม่ได้อินมากเพราะเราแค่รู้สึกว่าโอเคไม่ว่าใครจะมาก็มีค่าเท่ากันแหละในความคิดของความเป็นเด็กพอเราโตมาเราทำงานเราเสียภาษีแล้วเราเริ่มเห็นอะไรหลายๆอย่างที่ประเทศเราอะตั้งแต่เด็กจนณวันนี้มันย่ำอยู่ที่เดิม
อืมอืม อืม
มีโอกาสได้ไปต่างประเทศแล้วเราได้ไปเห็นแต่ละประเทศความเจริญต่างๆแล้วเราเห็นถึงสวัสดิการของการเป็นอยู่ของต่างประเทศเรายิ่งมองกลับมาว่าเฮ้ยการเสียภาษีอ่ะพอเรายิ่งมาต้องมานั่งเสียภาษีในทุกๆเดือนทุกๆปีแล้วเราก็รู้สึกว่าก็เกิดคำถามว่ามันหมดไปกับอะไรภาษีของประชาชนก็เลยทำให้เรามีความสนใจในเรื่องของการเมืองอยู่ในระดับหนึ่งพอเราโตขึ้นมาอะไรเงี้ย
อืม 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 ถ้างั้นถามต่อเป็นคำถามที่ความจริงไม่ว่าเจอคนอายุไหนกลุ่มไหนยังไงเนี่ยเป็นคำถามที่นักการเมืองทุกคนต้องถามอยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าเปลี่ยนแปลงประเทศได้หนึ่งอย่างเพราะเมื่อกี้ฟ้าบอกว่ามีหลายอย่างที่มันย่ำอยู่กับที่นะถ้าเปลี่ยนประเทศไทยได้หนึ่งอย่างอยากเปลี่ยนเรื่องอะไรครับ
โหเยอะอะ ถ้าหลักๆเลยก็คือหนูมองไว้ว่าหนึ่งสิ่งที่อยากให้แก้ไขให้เร็วที่สุดหนูมองว่าการเข้าถึงเรื่องของการศึกษา
อืม
มากกว่าเพราะว่าประเทศมันจะพัฒนาหรือไม่พัฒนาเนี่ยหนูมองว่าส่วนหลักมันก็มาจากเด็กและเยาวชนที่จะเติบโตขึ้นมามีศักยภาพแค่ไหน ด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าในทุกวันนี้หนูก็ยังเห็นการเหลื่อมล้ำของการศึกษาค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะต่างจังหวัด
อืม อืมอืม
เราก็อยากให้แบบว่ามันเข้าถึงได้แบบทุกที่ทุกจุดจริงๆงบปริมาณให้มันแบบว่าเข้าถึงตรงแหล่งตรงนี้ให้ได้มากที่สุดโดยเฉพาะเทคโนโลยีในเรื่องของการศึกษาต่างๆเพราะว่าเราก็ยังเห็นว่าบางโรงเรียนยังเปิดบริจาคหรืออะไรต่างๆยังเยอะมากๆอยู่เลย
อืม ความจริงอันนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่มากแล้วก็เป็น
ใหญ่ใหญ่
ด้านของนโยบายที่ผมอาจจะให้ความสนใจเป็นพิเศษด้วยเพราะเชื่อจริงๆเชื่อเหมือนกันว่า จะแก้ปัญหาอะไรอย่างในประเทศนี้ได้เนี่ยมันต้องแก้ที่การศึกษาด้วยมีประสบการณ์อะไรสมัยเรียนไหมครับที่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาจริงๆเป็นอุปสรรคสำหรับเราจริงๆ
มี หนูว่าน่าจะเป็นพวกเทคโนโลยีด้านการศึกษา
อืมอืม
ที่ตอนเด็กอะโรงเรียนรัฐบาลที่เรารู้สึกว่าบางครั้งมันก็จะน้อยใจโรงเรียนเอกชนที่ว่าบางทีเพื่อนแบบเพื่อนข้างบ้านหรือเพื่อนในหมู่บ้านก็จะแบบเฮ้ยมีอุปกรณ์การเรียนที่แบบมันเหมือนคนละระดับกันเลยอะ
อืม อืมอืม
เขาเรียกว่าการเหลื่อมล้ำทางด้านเทคโนโลยีในการศึกษาที่มันก็ไม่เท่าเทียมกันอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่เราเอง
อืม
สัมผัสได้
ความจริงอันนี้ก็เนี่ยเป็นปัญหาสมัยที่ยังเรียนอยู่ที่ผ่านมากี่ปี
ทุกวันนี้หนูว่าก็ยังมีอยู่สำหรับต่างจังหวัดได้เห็นได้ชัด
ใช่10 กว่าปีนะก็ยังมีอยู่ก็ถือว่าเป็นปัญหาที่อยากจะแก้เป็นระดับหนึ่ง
ใช่ใช่เพราะว่าหนูมองว่าท้ายที่สุดอะอย่างที่บอกอะค่ะว่าเด็กทุกคนอะโตมาสามารถเป็นอะไรได้หมดเลยถ้าเขาได้เรียนในสิ่งที่เขาสามารถที่จะเข้าถึงได้จริงๆมันก็ทำให้เขาแบบความสามารถหรือทักษะมันก็เจริญรอยตามแบบว่าไปได้อะ
อืมอืม อืม
ถ้ามันมีความเท่าเทียมกันทางด้านการศึกษาหนูดูฉลาดเลยเนาะเทปนี้หนูดูแบบดีนะรวบผมบอกแล้วเนี่ยดูแบบ ยังพอได้เนาะยังพอได้
ตอบได้ตรงจุดมากเพราะว่าไอติมเขาก็อุดมการณ์ด้านการศึกษาที่แบบ
ใช่ความจริงผมมาช่วยออกแบบนโยบายการศึกษาของพรรคก็เลยไม่รู้ว่าอันนี้ไม่ได้เตรียมเนาะแต่ว่าดันบังเอิญ
ใช่ไหม ไง ไม่ได้เตรียมหนูไม่รู้เลยเจอยังช็อกเลยว่าไงล่ะกูจะถามอะไรดีวะอะไรอย่างเงี้ย
เตรียม
<laughs>
แต่ก็ดีใจค่ะที่อย่างน้อยคือรายการอิงฟ้ามาหานะเธอเนี่ยได้มีหลากหลายเดี๋ยวไม่คือก่อนหน้านี้ก็คือจะมีนักแสดงนักร้องแล้ววันนี้คือได้มีนักการเมืองมาก็ถือว่าเราก็อยากให้กลุ่มแฟนคลับเราหรือว่าขยายฐานแฟนคลับที่เขาได้บางคนอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของแบบการเมืองด้วยอะไรเงี้ยก็จะได้แบบมีความรู้ควบคู่ไปด้วย
อืม อ่า อ่า โอเค
พร้อมๆหนูนี่แหละ เทปนี้ดูมีสาเทปอีกแล้ว EP นี้ดูมีสาระ สมมุติว่าคุณพิธาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี
อืม อืม
เราคิดยังไงรู้สึกยังไงถ้าสมมติว่าท้ายที่สุดแล้วเสียงจากประชาชนไม่ประสบความสำเร็จ
คือผมคิดว่านี่เป็นสมมติที่ใหญ่มากนะต้องบอกว่าในประเทศที่กติกามันเป็นประชาธิปไตยเนี่ย
อืม
จะไม่เกิดคำถามนี้
อืม
เพราะว่าท้ายสุดแล้วถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเป็นพรรคการเมืองที่ได้รับความไว้วางใจเป็นอันดับหนึ่งมันจะไม่มีคำถามนี้เลยจะไม่มีคำถามเลยว่าใครจะเป็นนายกใครจะตั้งรัฐบาลเพราะว่าก็ถือว่าเสียงของประชาชนที่แสดงออกผ่านคูหาเลือกตั้งมันชัดเจนแล้ว
อืม อืม
แต่ว่าอย่างที่บอกคือตอนนี้เราอยู่ภายใต้ กฎหมายสูงสุดของประเทศหรือว่ารัฐธรรมนูญที่มันไม่ได้เป็นประชาธิปไตยสากลและกลายเป็นว่าเรามีสวที่มาจากการแต่งตั้งมาร่วมเลือกด้วยยังไม่อยากคิดถึงฉากทัศน์ที่คุณพิธาหรือพรรคก้าวไกลจะไม่ได้เป็นนายกหรือรัฐบาลถ้าถามคำถามนี้ก่อนเลือกตั้ง
อืม ค่ะ
เราไม่มีทางรู้หรอกว่าเราจะได้รับความไว้วางใจเยอะน้อยแค่ไหนเราก็แน่นอนไม่ว่าจะได้รับความไว้วางใจเยอะหรือน้อยจะเป็นรัฐบาลหรือเป็นฝ่ายค้านเราทำหน้าที่เต็มที่นะครับถ้า
อืม อืม อืม
ยังได้รับความไว้วางใจไม่มากพอเป็นฝ่ายค้านเราก็ตรวจสอบรัฐบาลแล้วเราก็เชื่อว่าการตรวจสอบของเราการทักท้วงของเราก็จะทำให้รัฐบาลต้องทำงานได้ดียิ่งขึ้นแต่ว่าถ้าประชาชนให้ความไว้วางใจเราเป็นรัฐบาลเราก็แน่นอนนโยบายที่เราสื่อสารกับประชาชนมันก็ทำให้เกิดขึ้นจริงได้
เพราะอะไรรู้ไหมหนูถึงถามเพราะว่ายกตัวอย่างอย่างตัวหนูเองแล้วก็เพื่อนๆเราอะปีนี้คนให้ความสำคัญกับการออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงตัวเองเยอะมากๆเยอะมากจริงๆมันมีแน่นอนว่ามันมีค่าใช้จ่ายบางคนอยู่กรุงเทพกลับไปเลือกที่ต่างจังหวัดมีค่าใช้จ่ายมีนู่นนี่นั่นแต่ว่ายอมที่จะใช้สิทธิ์แล้วก็ใช้เสียงของตัวเองก็เลยมีความรู้สึกว่าบางครั้งเราอยากให้เสียงของประชาชนเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดแล้ว
ใช่ใช่ รอบนี้ก็ชื่นใจเพราะว่าเห็นหลายคนออกไปใช้สิทธิ์กันเยอะมากแล้วก็จากข้อมูลสัดส่วนของประชาชนที่ออกไปใช้สิทธิ์ก็น่าจะสูงสุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์นะก็แสดงให้เห็นว่าประชาชนตื่นตัว
อืม ไม่แล้วพี่ไอติมก็คือเราเป็นคนยุคใหม่ด้วยนะที่ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียง
ใช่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 
ของตัวเองอะไรเงี้ยแต่แอบคิดนิดนึงว่าในแต่ละที่ในการเลือกตั้งแม้กระทั่งในการที่เราจะลงคะแนนเสียงอะของประเทศไทยมันก็ยังดูเหมือนคือมันยังดูเป็นอะไรที่พูดตรงๆคือมันเหมือนยังไม่พัฒนาในเรื่องของการจริงๆมันควรจะเป็นเครื่องที่แบบเอ้ยมีเทคโนโลยีหรืออะไรที่ในเมื่อมันมีงบปริมาณในการที่จะเลือกตั้งใช่ไหมแต่เราก็แอบคิดนิดนึงว่าโอ้ทำไมเรายังอยู่ในยุคที่ยังต้องมากากบาทและหย่อนตู้หย่อนตู้อยู่อะไรเงี้ยเนาะก็แอบคิดนิดนึง
ใช่ใช่ แต่มีงบไปดูงานต่างประเทศที่เราพูดถึงด้วยนะ <laughs> แต่ว่า มันไม่ออกมาเหมือนกับที่มันเป็นในต่างประเทศนะอันนึงที่แบบแชร์ได้เลยก็คือเรื่องการรายงานผลเนาะพอปิดหีบปุ๊บเนี่ยเขาเริ่มนับคะแนนแล้วคือเราก็คาดหวังว่าจะเห็นผลทันทียิ่งตอนนั้นผมอยู่ที่พรรคเนี่ยเราก็อยากจะรู้ไงว่าแต่ละเขตเราได้คะแนนเท่าไหร่แต่ว่าเนี่ยการรายงานผลมันช้ามากและในเว็บไซต์มันก็คือแน่นอนเว็บไซต์มันขึ้นอยู่กับข้อมูลที่กกต.
อืม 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 อืม
feed เข้ามามันก็ช้าจนในที่สุดเนี่ยต้องใช้วิธีแบบโทรเลยคือไม่ได้ใช้เทคโนโลยีเห็นอะไรออนไลน์เลยคือโทรหาผู้สมัครแต่ละคนว่าคุณอยู่ที่หน้าเขตคุณเนี่ยคุณชนะหรือไม่ชนะแล้วก็เนี่ยกรอกลง
อืม
ในตารางคือมันกลายเป็นว่าเนี่ยการรายงานผลก็ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างที่ควรจะเป็นนะ
ก็แอบเสียดายนะคะในเรื่องของแบบตรงนี้
มีอีกนโยบายหนึ่งที่อยากถามเพราะว่าเห็นว่าคุณฟ้าเคยไปร่วมงาน
ค่ะ
Pride และแต่หลายคนก็คาดหวังเรื่องสมรสเท่าเทียม
ค่ะ อืม
ไม่แน่ใจว่าคุณฟ้าติดตามมากน้อยแค่ไหนเลยอยากจะถามว่าในมุมมองของคุณฟ้าเองด้วยเนี่ยเคยเจอคนที่เห็นต่างกับเราเรื่องนี้ไหมแล้วเราอยากจะสื่อสารอะไรคือเนี่ยในวันที่กฎหมายนี้จะเข้าสภาอีกรอบหนึ่งเนาะแล้วเราก็คาดหวังว่าน่าจะผ่านเราอยากจะสื่อสารอะไรกับคนที่อาจจะยังไม่ได้เห็นด้วยกับเรื่องนี้
อืม คือหนูมองว่าท้ายที่สุดอะมันคือความถ้าเราเคารพกันอะมันจะมีความเท่าเทียมว่าจะเป็นเพศอะไรก็ตามโลกทุกวันนี้หนูอยากให้มองในมุมกว้างไม่งั้นเขาไม่ออกมาเรียกร้องกันทั่วโลกว่าไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไรก็ตามอะ คุณต้องมีความเท่าเทียมในการใช้ชีวิตมันไม่ได้หมายถึงแค่ว่าเราจะมาอยากได้การยืนยันว่าเราเป็นสามีภรรยากันแต่มันสะท้อนอะไรหลายอย่างในเรื่องของสวัสดิการในการใช้ชีวิตโดยรอบตัวฟ้าเนี่ยยังไม่มีใครที่ยังไม่เห็นด้วยเพราะว่าอย่างหนูเองหนูก็อยู่ในกลุ่ม LGBTQ เรามองภาพตัวเองในอนาคตว่าเฮ้ยวันหนึ่งถ้าสมมติว่าเรามีแฟนที่เราไม่สามารถจะ จดทะเบียนสมรสกับเขาได้ถ้าวันหนึ่งเขาป่วย
อืมอืม
แล้วเราตัดสินใจในการรักษาอะไรแทนเขาไม่ได้เลยอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เหมือนแบบเสียสิทธิ์อะไรไปหลายอย่างเราก็เลยอยากจะบอกว่าจริงๆอันเนี้ยมันสำคัญมากเพราะมันเหมือนเป็นการตัดสินที่ทำให้คนทุกคนมันได้รับความเท่าเทียมจริงๆอย่างปีที่แล้วที่หนูไปกับปีนี้เราเห็นความต่างอย่างชัดเจนมากๆเพราะว่ากลุ่มคนพวกนี้มีมากขึ้นที่เขาออกมาแบบ เรียกร้องออกมาแสดงให้เห็นว่าเฮ้ยคือฉันเห็นด้วยนะแค่อยากจะบอกว่าถึงแม้ว่าสุดท้ายถ้าไม่สนับสนุนจริงๆอย่าทำลายละกัน
อืมอืม
อย่าทำลายจุดประสงค์หรือสิ่งที่มันควรจะต้องได้รับความเท่าเทียมจริงๆของความเป็นมนุษย์หนูจะบอกเลยว่าสั้นๆง่ายๆเลยของหนูในการที่เราจะมีจุดยืนเกี่ยวกับเรื่องของ LGBTQ คือเคารพให้เกียรติแล้วก็เท่าเทียม
อืม ชอบมากคือเรื่องคำว่าความเท่าเทียมเนาะความจริงก็เป็นหลักการพื้นฐานที่อยู่เบื้องหลังกฎหมายนี้อยู่แล้วความจริงที่ก้าวไกลเราจะพูดเสมอว่าไอ้กฎหมายสมรสเท่าเทียมอ่ะมันไม่ได้เป็นข้อเรียกร้องเรื่องอภิสิทธิ์หรือสิทธิพิเศษอะไรที่กลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศเขาเรียกร้องเนาะแต่มันเป็นการขอสิทธิขั้นพื้นฐานที่
ใช่ ใช่สิ่งที่
ทุกคนควรจะได้รับตั้งแต่ต้น
ใช่ก็ดีใจนะคะดีใจที่แบบว่าถ้านโยบายตรงนี้สำเร็จจริงๆอะไรเงี้ยหนูหนึ่งคนแหละที่จะดีใจมากๆที่อย่างน้อยคือมันมีการเปลี่ยนแปลงในยุคของเราจริงๆอะไรเงี้ย
อันนี้ตั้งเป้าหมาย100วันทันทีที่ตั้งรัฐบาล100วันนับวันได้เลยแล้วถ้า100วันยังไม่สำเร็จก็มาเรียกร้องที่ก้าวไกลได้ว่าถึงไหนแล้ว อีกอันนึงที่ผมสงสัยตลอดก็คือว่าเวลาประกวดเวทีอย่างมิสแกรนด์เนี่ยอันนึงที่สังเกตก็คือว่ามันจะมีความคล้ายนักการเมืองอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะเจอคำถามที่เราไม่ได้เตรียมตัวมาก่อน
ค่ะ
ซึ่งบางครั้งยากมากนะเป็นแบบหัวข้อที่เราอาจจะไม่ได้แบบเชี่ยวชาญเนี่ยแล้วเราแบบเจอคำถามปุ๊บฟังปุ๊บแบบตายแล้วไม่รู้จะตอบยังไงเพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่นักการเมืองก็โดนถามเหมือนกันว่าเวลาเราโดนสื่อหรือว่าเนี่ยเวทีดีเบตเวลาเราได้คำถามที่เราไม่ได้เชี่ยวชาญเนี่ยเรารับมือกับการเจอคำถามแบบนี้ยังไงก็เลยอยากจะถามคุณฟ้า
ยาก ยาก หนูว่าคนที่ทำการบ้านคือคนที่ได้เปรียบเสมอ
อืม
ถ้าสมมติว่าเรารู้ตัวว่าเราจะมาประกวดนางงามแล้วเราก็หนูดูบริบทเวทีก่อนโอเคมิสแกรนด์จุดยืนเขาคืออะไร
อ่า
จะเป็นคนชอบทำการบ้าน
อืม
พอเราทำการบ้านปุ๊บเรามีความรู้รอบตัวปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เวลาที่เราได้คำถามหรือได้อะไรก็ตามมันจะสอดคล้องกับสิ่งที่เราศึกษามาเสมอ
อืม
หนูยกตัวอย่างง่ายๆอย่างตอนที่หนูประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพคำถามรอบ final คือเมทัลเวิร์ด
อ๋อเหรอเออ
<laughs> แล้วคำถามแบบว่าหนึ่งหน้ากระดาษอะ
<laughs>
ยาวมากเราเหลือบมามองแบบคนรอบข้างยังงงข้างล่างยังงงอะกรรมการยังงงว่าคำถามคืออะไรแต่โชคดีของหนูคือหนูอะมี point หลักที่หนูแบบได้ศึกษามาก่อน
อืม
ว่านางงามจะต้องมีความรู้ในเรื่องอะไรบ้างอะไรบ้างแล้วตอนนี้คนให้ความสำคัญเรื่องอะไรบ้างแล้วมันดันมีเรื่องนี้อยู่ในหัวหนูหนูเลยตอบไปอย่างมั่นใจ
อืม อืมอืม
มันก็เลยทำให้เราชนะการประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครอันนั้นก็เลยเป็นบทเรียนให้เรารู้สึกว่าโอเคยิ่งก้าวเข้ามาเวทีใหญ่การบ้านยิ่งต้องหนักมากขึ้น
อ่า อืม อ่าบริหารจัดการเวลายังไงเพราะเชื่อว่าน่าจะเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าอย่างหนึ่งเลย
โห หนูมีช่วงที่บริหารได้และบริหารไม่ได้
อืม
เคย late ถึงขั้นว่าเกือบตกเครื่องก็มีในการที่จะต้องบินไปทำงานเพราะว่ากินยานอนหลับแล้วก็น็อกไปเลย
อืม
ตื่นมาไม่ใครโทรมาก็คือไม่รู้เรื่องไม่รู้ราว ความโชคดีของหนูณวันนั้นก็คือเครื่องบิน delay 2 ชั่วโมงพอดี ก็เลยไปทัน
อืม
ส่วนมากหนูก็บริหารยากมาก เพราะว่าเหมือนเราไม่ได้ทำงานคนเดียว ก็จะมี
อืม
มาช้ามา late ก็อยู่ที่แบบว่าบางทีอยู่ที่ช่างแต่งหน้าด้วย กว่าเราจะเอิงเอยเสือผ่าบางทีมีปัญหาทำให้เราแบบไปงานช้าอะไรเงี้ยก็มีหนูว่าตรงจุดที่หนูอยู่ก็จะ control เรื่องเวลาค่อนข้างที่จะเป๊ะๆอย่างเงี้ยยากนิดนึงแต่เราก็จะพยายามทำให้มันแบบ
อืม อืม อืม
late ช้ามากที่สุด
แล้วเรื่องของเวลาพักผ่อนนะเพราะว่าอันเนี้ยก็เป็น2อาชีพที่มันไม่ได้แบบมีวันทำงานวันหยุดเป๊ะๆนะมันไม่ใช่แบบจันทร์ถึงศุกร์และเสาร์อาทิตย์หยุดตลอดเราบริหารเวลายังไงให้เรามีเวลาพักผ่อนเพียงพอเรามีกฎเกณฑ์ไหมว่าต้องแบบทำงานกี่วันพักกี่วันอะไรยังไง
เป็นคำถามที่ไม่เคยมีใครถามหนูเลยอะ
<chuckles>
คือหนูเคยทำงานหนักถึงขั้นว่าแบบว่าต้องไปให้น้ำเกลือ
อืมอืม
ช่วงที่ได้ตำแหน่งแรกๆให้น้ำเกลือแล้วก็ยังไม่วายจะต้องถอดสายน้ำเกลือออกไปเพื่อที่จะไปทำงาน มันเป็นรายการที่หนูรักมากคือ The Voice Thailand โอเคเขาบอกว่าไม่ไปก็ได้นะ แต่เรายังไงก็ต้องไป เพราะว่ามันเป็นจุดกำเนิดของเรา
อืม
ท้ายที่สุดแล้วอ่ะก็มีการคุยกับคนรับงานเลยที่ขอวันหยุดให้เราอย่างน้อยเนี่ยอาทิตย์ละ 1-2 วัน เพื่อที่ให้เราแบบได้เคลียร์สมองหน่อย เพราะว่าการทำงานของหนูในแต่ละวันคือใช้ทั้งร่างกายใช้ทั้งสมองใช้หลายอย่าง
อืมอืม
จนเริ่มหน้าเริ่มโทรมสิวเริ่มขึ้นแต่งหน้าทุกวันอะไรเงี้ยแต่โชคดีก็คือหลังๆมาเนี้ยที่ได้ไปทริปอเมริกาแล้วเพิ่งจะกลับมา มันเป็น time zone เวลานอนไม่เหมือนกัน
อืม
กลับมามันก็เลยทำให้หนูเปลี่ยนเรื่องการนอนไปเลย
อาๆๆ
ทำให้เรานอนประมาณไม่เกิน4 ทุ่มแล้วก็ตื่น6 โมงเช้ามีเวลาได้แบบได้นอนเต็มที่แล้วก็ได้
อืม อืม
relax ตัวเองมากขึ้น
อืม
สำหรับพี่ติมอะคะ
โอ้โฮก็เป็นเรื่องที่ยังเป็นคำถามที่ถามคนอื่นแต่ก็ยังไม่มีคำตอบให้ตัวเองขนาดนั้นก็
วันนี้นอนไปกี่ชั่วโมงคะ
พยายามจะนอนให้เกิน6ชั่วโมงเพราะเรารู้เลยว่าวันไหนที่นอนน้อยกว่า6ชั่วโมงเนี่ยวันรุ่งขึ้นจะฟังก์ชันได้ไม่เต็มที่แหละ
เบลอ
หลายๆอย่างจะคิดไม่คมจะเนี่ยก็พยายามจะให้ไม่ต่ำกว่า6ชั่วโมงแต่ผมมีโรคประจำตัวหนึ่งเขาเรียกว่าโรคอะไรนะ sleep apnea คือหยุดหายใจระหว่างนอน ซึ่งมันฟังดูน่ากลัวฟังดูน่ากลัวแต่มันไม่ได้อันตรายต่อชีวิตขนาดนั้นแต่มันทำให้
ไม่หยุดหายใจไม่อันตราย
ไม่ <chuckles> แต่มันหยุดหายใจกับชั่วคราว
อ๋อ
แต่มันเลยจะทำให้คนคนนั้นเนี่ยนอนไม่อิ่มอันนี้ก็เป็นปัญหาที่แบบว่าทำให้เราใช้ชีวิตลำบากขึ้นมาอีกเพราะว่ากลายเป็นว่านอกจากนอนน้อยแล้วเนี่ยยังนอนแบบไม่อิ่มด้วยเมื่อเทียบกับคนที่นอนจำนวนชั่วโมงเท่านี้คือไม่อยากให้มองว่างานกับพักผ่อนมันต้องชนกัน clash กันเสมอไปบางทีเราต้องจัดสรรเวลาพักผ่อนเพื่อที่ว่าทำให้งานเราอะ มันมีประสิทธิภาพ
อยากให้บอกดีกว่ากับคนที่กำลังดูอยู่ว่าทำไมเราต้องให้ความสำคัญกับการเมือง
โอเคคือการเมืองมันเป็นสิ่งที่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของพวกเราทุกคน
อืม
นะครับถ้าสรุปสั้นๆเนี่ยผมจะพูดเสมอว่าถ้าอยากจะเข้าใจว่าการเมืองมันส่งผลกระทบต่อเรายังไงผมอยากให้มองถึงหนังสือ3เล่มนะครับที่กำหนดการเมืองของประเทศนั้นแล้วก็กำหนดคุณภาพชีวิตของเราหนังสือเล่มที่1ก็คือรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศที่บ่งบอกว่าอำนาจสูงสุดในการตัดสินใจอยู่กับใคร
อืม ค่ะ อืม
หนังสือเล่มที่2อันนี้แนะนำให้อ่านเพราะว่าคุณฟ้าพูดคำนี้เยอะคำว่าภาษีหนังสือเล่มที่2คือเอกสารงบประมาณประจำปี
ค่ะ อืม
คือเป็นเอกสารที่จะบ่งบอกว่าภาษีที่เราจ่ายเข้าไปในแต่ละปีรัฐบาลเอาไปใช้กับการทำอะไรบ้าง
อืม
หนังสือเล่มที่3ก็คือหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานมันก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเรากำลังเตรียมลูกหลานเราให้เขามีทักษะยังไงบ้างให้สามารถรับมือกับอนาคตได้นะครับถ้าหนังสือเล่มนี้มันไม่ได้ช่วยพัฒนาทักษะที่ทำให้เขาสามารถมีทักษะที่ตอบโจทย์อนาคตได้ก็แสดงว่าเราก็ต้องมาปรับระบบการศึกษาอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของหนังสือ3เล่มที่เชื่อมโยงกับการเมืองเพราะฉะนั้นการเมืองเป็นเรื่องของทุกคนนะครับก็อยากจะให้ทุกคนนั้นให้ความสนใจนะครับแล้วก็ไม่ว่าคุณจะเลือกใครก็ตามในการเลือกตั้งที่ผ่านมาถ้าได้พรรคที่คุณสนับสนุนเข้าไปก็ยังคอยทักท้วงคอยตรวจสอบก็อยู่ถ้าได้พรรคที่คุณไม่ได้สนับสนุนเข้าไปนะครับสมมติไม่ได้เลือกก้าวไกลก็อยากให้โอกาสเราทำงานแต่ถ้า4ปีเราทำงานดีก็เปลี่ยนใจมาเลือกเราได้ถ้า4ปีเราทำงานไม่ดีก็ไม่เป็นไรไม่ต้องเลือกเราต่อก็ได้เช่นกัน
อืม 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 ค่ะ อืม วันนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนเนอะจะอิ่มเอมแล้วก็หนูเชื่อว่าเป็นการฟังมุมมองทัศนคติในเรื่องของการเมืองที่มันเพลินมากๆคิดว่าน่าจะได้อะไรจากเทปนี้ไม่มากก็น้อยแหละอะนะคะยังไงก็อยากให้ทุกคนติดตามวันนี้ขอบคุณพี่ไอติมมากๆเลยที่เป็นแขกรับเชิญให้หนูนะคะอิงฟ้ามาหานะเธอคือเรารวบรวมหลากหลายจริงๆนะทุกคนเพื่อให้ทุกคนได้เห็นหลากหลายบุคคลหลากหลายแนวหลากหลายสไตล์เนาะวันนี้มาแนวนักการเมืองเลยก็ดีใจมากๆนะคะมาลุ้นกันว่า EP ต่อไปอิงฟ้ามาหานะเธอจะเป็นใครเป็นใครดีละแม่
บอกเลยว่าไม่ได้มีแค่หนึ่ง
<laughs> หรือว่าเป็นบอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ปเลย
ลุ้นเลย ไม่บอกไม่บอก
ก็มาลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นใครบอกตรงนะว่าไม่รู้มาก่อนเหมือนกันว่าในแต่ละเทปจะได้เจอใครคำถามที่เกิดขึ้นก็คือสดๆไม่มีการคิดมาก่อนนะคะฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะคะช่อง WE DO ไว้ด้วยแล้วก็มาลุ้นพร้อมกันว่า EP หน้านะคะจะเป็นใครวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะกดแชร์กันเยอะนะทุกคน